สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับอีสานบ้านเบ้ากึบนะครับผมมื้อนี้นะครับผมจะพาไป เก็บหมากฟักครับผม ไปเบิ่งหมากฟักเข้านะครับผมที่ว่าปลูกไว้นะครับผม มือก่อนน่ะมาเบิ่งนะครับผมโอ้ยเด็กน้อยก็มาเก็บไปเบิดนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้นี่หน่วยหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับผม ครับ หมากฟักหรือว่าบักตวนบ้านเฮานะครับผมนี่ครับ ลูกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกครับผมว่ามีลูกใหญ่บอนะครับผม อยากกินแกงหมักฟักใส่ไก่นะครับพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ออกที่มืดมืดครึมครึมเนี่ยจักหน่อยนะครับผมมาถ่ายยามมื้อแลงเนาะครับ หยันบ่ทันโอ้นี่หน่วยหนึ่งกำลังใหญ่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผมว่ามีหน่วยใหญ่หรือยังนะครับผมโอ้ผลหน่วยหนึ่งครับ ไปเอาหน่วยนั่นนะครับผมพี่น้องนี่ โอ้ก็มีหลายหน่วยอยู่นะครับผมพี่น้องนี่แต่ว่ามันหักหน่วยหน่อยเนาะครับไปเบิ่งนับกันครับ ว่ามีหน่วยเป็นตาเอาบอนะครับผม โอ้นี่หน่วยหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ทางผุนมีบ่น้อเนาะครับผมไปเบิ่งน้ำกัน โอ้นี่ หน่วยหนึ่งครับพี่น้องครับผมใหญ่ละครับผมนี่ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกโอ้หน่วยใดน้อนะครับไปหาเบิ่งน้ำกันครับ มีแต่หน่วยหน่อยๆนะครับผมบ่มีหน่วยใหญ่ โอ้นี่หน่วยซิคืออยู่ครับผมพี่น้องนี่ ครับเอาหน่วยนี่แหละครับผม ที่ใหญ่เติบอยู่เนาะครับผมเอา ไปละ ปาดเลยนะครับผม ครับ ด่านเครือมันขาดนะครับผมมันเครืองอแล้วนะครับผม เอาได้หน่วยหนึ่งครับพี่น้องนี่ ว้าย เอาอยากเห็นเนาะโอ้ยขนมัน เนาะ นี่ครับ ใหญ่เติบนะครับ พี่น้องไปครับผม ได้แล้วครับเราก็จะไปแกงใส่ไก่นะครับผมพี่น้องเบิ่งทางพุ่นไปครับพี่น้องครับผมไปแกงใส่ไก่น้ำกันครับพี่น้องมานี่ครับย่างออกไปทางพุ่นเนาะครับผมเถื่อมันมีอีกหน่วยใหญ่กูหนีเนาะครับมือนั้นเด็กน้อยมาเก็บไปเบิดครับผมสี่หาหน่วยนะครับ หลายขนาด แต่ว่าเด็กน้อยมาเก็บไปเบิดนะครับ ก็เลยบ่ได้กินนะครับ พี่น้องครับผมมือนี้ก็เลยได้หน่วยหนึ่งครับผมพี่น้องนี่ครับหน่วยใหญ่เติบครับผมพี่น้องไปไปแกงใส่ไก่น้ำกันครับพี่น้องครับผมเอาคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับผมได้บักฟักหน่วยหนึ่งครับผมหรือว่าบักโตนบั่นเฮานะครับผมเอาไปแกงใส่ไก่ไปครับผมไปกินแกงบักฟักใส่ไก่น้ำกันครับพี่น้องครับ